ค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 24 มิถุนายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นแตะ 3,395 ดอลลาร์ หลังจากที่มีข่าวว่าวันเสาร์ สหรัฐมีการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน 3 แห่ง ทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านแล้วก็อิสราเอลตึงเครียดมากขึ้น แต่ในช่วงระหว่างวันก็มีแรงเทขายออกมา ราคาทองคำเมื่อวานเคลื่อนไหวกรอบ 3,347 ถึง 3,395 ดอลลาร์ ปิดตลาดทรงตัวที่ 3,367 ดอลลาร์ค่ะ เช้าวันนี้มีข่าวสำคัญเข้ามาทรัมป์ประกาศอิสราเอลและก็อิหร่านบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้ว จะมีผลอีก 6 ชั่วโมงข้างหน้า สงคราม 12 วันจะสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการใน 24 ชั่วโมง ซึ่งเปิดฉากเมื่อ เช้าวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายนที่อิสราเอล มีการเปิดฉากโจมตีต่ออิหร่านนะคะแล้วก็ช่วงกลางคืนวันเดียวกันนะคะอิหร่านก็ตอบโต้กลับมีการโจมตีทางอากาศกับอิสราเอลนะคะแล้วก็ยืดเยื้อมายาวนานนะคะจน วันนี้น่าจะครบ 12 วันแล้ว นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะว่าสงครามได้มีการสิ้นสุดลงแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นข่าวไม่ดีกับทองคำนะคะราคาทองคำเช้านี้ปรับตัวลงแรงจากข่าวตรงนี้เลยค่ะ ทางด้านกองทุน SPDR เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำหนักทีเดียว 7.16 ตัน หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วซื้อทองคำ 9.75 ตันนะคะกองทุน SPDR ก็คงอาจจะเข้ามาซื้อหลังจากที่มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วม ระหว่างความตึงเครียดอิหร่านแล้วก็อิสราเอลนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะทำให้หลังจากนี้กองทุน SPDR ขายทองคำออกมาได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคืนนี้ 3 ทุ่มนะคะติดตามการแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปีของประธานเฟดต่อสภาคองเกรสนะคะจะมีการแถลง 2 วันคืนนี้จะเป็นการแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรแล้วคืนพรุ่งนี้จะเป็นการแถลงต่อวุฒิสภา ค่ะ ท่านจะมีการพูดถึงแนวโน้มเศรษฐกิจของอเมริกาแล้วก็จะพูดถึงแนวโน้มนโยบายการเงินนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นการตอบคำถามของ สภาคองเกรสนะคะ ซึ่งน่าสนใจนะคะว่ารอบนี้ท่านจะพูดถึงแนวโน้มดอกเบี้ยอย่างไงหลังจากที่ผู้ว่าการเฟดสองท่านเนี่ย เห็นควรว่าน่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้าในเดือนกรกฎาคมนะคะ มีผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์เนี่ยบอกว่าก็น่าจะลดในเดือนกรกฎาคมแล้วก็ผู้ว่าการเฟดโบแมนนะคะ มีการกล่าวสุนทรพจน์เมื่อวานนี้เห็นควรเหมือนกันว่า น่าจะลด ดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้าก็คือเดือนกรกฎาคมค่ะ แนวโน้มราคาทองคำเช้านี้ปรับตัวลงแตะ 3,333 ดอลลาร์แล้วก็ไม่แรงซื้อกลับเข้ามานะคะ คาดว่ามีการฟื้นตัวขึ้นแต่ว่าการฟื้นตัวคงมีกรอบที่จำกัดนะคะแล้ววันนี้ก็คงปิดตลาดก็คงปรับตัวลง นะคะ เบื้องต้นให้แนวรับ 3,333 ดอลลาร์ 3,315 ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน 3,370 ดอลลาร์แล้วก็ 3,390 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 13 ครั้งขายออกช่วงเย็น 52,550 บาท เพิ่มขึ้น 300 บาทค่ะ แนวรับ 51,900 บาท 51,700 บาท แนวต้าน 52,250 บาทแล้วก็ 52,450 บาท สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะก็อาจจะ รอซื้อประมาณ 3,300 ถึง 3,315 ดอลลาร์นะคะเป็นจุดหนึ่งที่ น่าเข้าซื้อเก็บสะสมนะคะแล้วก็ราคาทองแท่งก็อาจจะอยู่ประมาณ 51,500 ถึง 51,700 บาท ส่วน trading ระยะสั้นนะคะ trading ตามกรอบประมาณ 3,333 ดอลลาร์ถึง 3,370 ดอลลาร์นะคะเช่นเดียวกับ Gold Future นะคะ trading ตามกรอบ 3,333 ถึง 3,370 ดอลลาร์ได้ค่ะ Gold Line Future Trading กรอบ 3,343 ถึง 3,380 ดอลลาร์นะคะ เงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงนะคะแต่ 33 บาท 5 สตางค์แล้วก็เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะแนวโน้มวันนี้น่าจะอ่อนค่าลง เล็กน้อยนะคะแต่เคลื่อนไหวน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ 32 บาท 65 สตางค์ แล้วก็แนวต้านยังติดอยู่ที่ 33 บาท 5 สตางค์อยู่นะคะเช่นเดียวกับ USD Future นะคะแนวรับแนวต้านเท่ากับเงินบาทนะคะ สามารถ trading ตามกรอบ 32 บาท 65 สตางค์ ถึง 33 บาท 5 สตางค์ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ